สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคค่ะเมื่อนี้วันที่เจ็ดตุลาหมอลำเสียงวิหคทำการแสดงอยู่ที่ เกาะมหาราชสะพานเทพสุดานี่พี่น้องทางขึ้นสะพานเทพสุดาเลยค่ะพี่น้อง ฝั่งอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะนี่ทีมงานของเขามาฮอดมาถึงหมดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลพี่น้อง อ่าอยากมาเบิ่งมาชมหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรน้องอาอายสกุณาพรพร้อมด้วยทีมงานนะคะคืนนี้ เราแสดงอยู่ที่เกาะมหาราชนะคะพี่น้อง สะพานเทพสุดาฟังทางอำเภอหนองกรุงศรีนะคะพี่น้องด้วยฟังอำเภอหนองกรุงศรีนี่เป็นทางขึ้นสะพานเทพสุดาเลยค่ะ ทางขึ้นสะพานเทพสุดา ทางฟังทางนี้ก็สิเป็นเอ่อ เนี่ยค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีเขื่อนลำปาวค่ะ นี่พี่น้องจ๋า เนี่ยอยู่ติดทางขึ้นสะพานเลยนะคะ มาง่ายๆค่ะพี่น้อง สถานที่ดีดีกว้างกว้าง บรรยากาศดีมากค่ะพี่น้องเมื่อนี้อากาศ อ่าบ่ฮ้อนบ่หนาวค่ะพอดีพอดีลมพัดวีวีค่ะพี่น้องเนี่ยหมอลำเราก็มาถึงกัน หมดทุกแผนกแล้วนะคะแผนกกางเต็นท์ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ปีนี้แผนกกางเต็นท์หลายค่ะอืม นี่ค่ะ ทางขึ้นสะพานเทพสุดาเด้อพี่น้องเด้อนั่นขาวๆนั่นจะเป็นสะพานเทพสุดาค่ะพี่น้องแต่แม่ไฟสิพายางเลาะเบิ่งอ่ะ บรรยากาศข้างๆเวที ตอนนี้พี่ๆคอนวอยของเราก็กำลังจะเตรียมลงเวทีกันนะคะ กางเต็นท์เราเนี่ยก็จะลงเวทีเลยเนาะค่ะ สนามกว้าง สนามกว้างค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ตอนนี้ทีมงานเฮาก็กำลังพักผ่อนตามอิริยาบถค่ะฝั่งทางนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะพี่น้อง เขื่อนลำปาวค่ะ ยามมาด้านหลังหน่อยหนึงนี่ก็จะเห็นสะพานเทพสุดา นี่ค่ะ เดี๋ยว พาพี่น้องย่างเลาะย่างชมเบิ่งจักหน่อยก่อน บรรยากาศ ดีดี วันนี้รายงานสดๆนะคะจาก เฟซบุ๊กไฝทองยองใยเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อแพร่หมองนี้ กำนัน กำนันแพร่เพิ่นเคยพามากินข้าวอยู่แพร่นี่อยู่นี่สะพานค่ะพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็จะเห็นสะพานเทพสุดานะคะนี่นี่นี่ นี่นะ บรรยากาศริมเขื่อน ลมพัดเย็นเย็น นี่ค่ะสะพานเด้อค่ะพี่น้องสะพานเทพสุดาจะอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้เขื่อนลำปาว เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องมากันหลายๆเด้อค่ะเด้อมาแรงมามวนน้ำกันเด้อ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า